สวัสดีค่ะ วันนี้จรัสสุดา channel ก็จะพามารู้จักบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่า ทับทิมแดงนะคะ ซึ่งตัวทับทิมแดงนี้ก็จะเป็นบอนใบไทยนะคะ ลักษณะใบก็จะเป็นลักษณะคล้าย รูปหัวใจนะคะ ปลายใบก็จะแหลมนะคะ ตรงตัวโคนใบนะคะก็จะเป็นเว้าแต่ว่าจะไม่ฉีกจนถึงสะดือใบนะคะ ตรงนี้เรียกว่าสะดือใบนะคะ ลักษณะใบก็จะค่อนข้างสวยงามนะคะ แล้วตัวสะดือใบ นี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ กระดูกใบก็จะเป็นสีแดงแล้วก็เส้นค่อนข้างชัดนะคะ ก็เส้นของกระดูกใบก็จะยาวจนถึงเกือบถึงขอบใบนะคะ แล้วก็จะมีจุดกระจายกระจายเป็นสีชมพูเข้มออกแดงนะคะ ซึ่งลักษณะใบก็จะสวยงามเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวพื้นใบนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ดูนะคะ อันนี้ต้นน้องยังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูหลังใบนะคะ หลังใบก็จะเห็นเป็นตัวกระดูกใบ ที่ ชัดเจนเลยนะคะ ออกเป็นสีแดงชัดเจน แล้วก็จะเป็นจุด กระจายกระจายก็เห็นเป็นออกชมพูอ่อนๆ หลังใบเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ สำหรับตัวก้านใบนะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะนี้น้องต้นยังเล็กอยู่นะคะ แล้วก็อันนี้ กำลังจะมีตัวหลอดใบใหม่โผล่ขึ้นมานะคะ ซึ่งตัวทับทิมแดงนี้ก็ได้มาโดยบังเอิญนะคะ พอดีว่า จรัสได้ต้นอื่นมานะคะ แล้วก็ต้นเนี้ยมันงอกมาข้างๆนะคะ ตอนแรกก็มาคิดกันว่าเอ๊ะมันคือ บอนอะไรนะ เพราะว่าตอนที่ได้มาคือไม่ใช่ต้นทับทิมแดงนะคะอันนี้ก็มางอกอยู่ข้างๆนะคะ ก็เป็นกำไรนะคะ ต้นนี้ที่ได้มานะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมาเทียบดูนะคะ เพราะว่าตัวบอนทับทิมแดงนี้ลักษณะก็จะคล้ายๆพวกช้างเผือกใบบัว บัวแดงหรือว่าไกรเซอร์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคลิปถัดไปนะคะ ก็จะ มาเทียบให้ดูนะคะว่าเจ้าทับทิมแดงเนี่ยมีความแตกต่างจากเจ้ากรุงไกรเซอร์ยังไง หรือว่าวัวแดงยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจรัสสุดา channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จรัสสุดา channel ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเจอกันนะคะ ว่าจรัสสุดาจะแนะนำบอนสีชนิดไหน แล้วก็มาเทียบความแตกต่างให้ดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ